สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพายทิวนะครับพังขันเงินนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพายแก้วนะครับ วันนี้พายแก้วจะมาจีบสาวพังขันเงินนะครับ อีกเชือกหนึ่งนะครับชื่อเหมือนกันนะครับพังขันเงินนะครับ
เราได้ค่อยๆนี่ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็วประกายแก้วเร็ว หันมาสวัสดีครับ สวยเร็วบนสูงเร็ว ครับ ครับอ่ะ ครับ ครับนี่ครับครับแก้วครับลูกครับ อ่ะ
โอ้สุดยอดมากครับ
มา อย่าไปถ่ายตอนเขามาถ่าเด้อ มาจีบสาวอ่ะสิ
อืม
ไอ้หลาเฮาเฮาเฮาดังเนาะดังของมันอยู่จะได้เอาเขาถามหาผ้าไกลเกี่ยวดิ แม่นบ่ล่ะ คนห่อนขาแน่นายดิ แม่นเรียกคิวมากคือยังไม่ใช่ เกิดไปไหน เอาเอาดีๆคือเสาเลยเด้อ เตาประทักเขาอยู่ใส่
สวยไหมครับเชือกนี้ครับสวยไหม
เอาเฮ้เฮ้
พายประกายแก้วครับวันนี้อยู่กับพายประกายแก้วนะครับช่วงเวลาค่ำๆนะครับเวลาเย็นๆของเรานะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับมีลมพัดผ่านด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกเชือกหนึ่งนะครับ เป็นพังส้มนะครับ พังน้องส้ม พังน้องส้มนะครับวันนี้อยู่กับพังน้องส้มอีกเชือกหนึ่งนะครับ เอาจ้าสวยๆหน่อยเร็วจ้าสวยๆหน่อยเร็วจ้าสวยเสียงดีๆเอาไหม จ้าสวยจ้าสวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูครับพังน้องส้มชอบกล้องมากครับ ชอบเข้ากล้องครับ อ้วนไหมครับ คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ โอ้ย มาดูรอบๆนะครับมาดูรอบๆนะครับ ดูรอบๆของเรานะครับ เอา จ้าสวยกันเร็วจ้าสวยกันเร็วบนสูง จ้ากันเร็ว ส้ม ส้ม หวัดดีกันเร็วหวัดดีครับกันเร็วหวัดดีจ้าสวยกันเร็ว หวัดดีเร็วบนสูงเร็วบนสูงใจสวย บนสูง บนแน่ สูงจ้าสวยเสียง เสียงด้วยเสียง เสียง เสียง เสียงแน่ เสียง เสียง ไม่ทำให้นะครับเขาโกงนะครับเพราะว่าไม่ใช่ควานเขานะครับ เขาโกงนับดูเขาทำท่าครับโอ้โหทำอะไรครับดูเขาทำอะไรครับ ดูเขาทำอะไรนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับช่องพายทิวพังขันเงินนะครับขอบคุณครับ